อาชีพทำเงิน สองพันยี่สิบห้า โอกาสและความท้าทายในโลกที่เปลี่ยนไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกายความคิด วันนี้เราจะมาจุดประกายและถกเถียงกันในหัวข้อที่ร้อนแรง และใกล้ตัวทุกคน นั่นคือ อาชีพทำเงิน สองพันยี่สิบห้า โอกาสและความท้าทายในโลกที่เปลี่ยนไป ในโลกที่หมุนเร็วและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างปัจจุบัน การทำความเข้าใจว่าอาชีพไหนกำลังมาแรง และมีแนวโน้มที่จะสร้างรายได้ที่ดีในอนาคต เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะอนาคตของเราทุกคนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในวันนี้จริงไหมครับ ช่วงที่ หนึ่ง มองไปข้างหน้า โลกปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงอาชีพต่างๆ เรามาดูกันก่อนว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อตลาดแรงงานในปี สองพันยี่สิบห้า และที่สำคัญคือมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างไร เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เราได้ยินคำว่า AI Machine Learning DataScience Blockchain และ ไอ โอ ที กันบ่อยมากครับ แต่เคยคิดไหมครับว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะเข้ามาอยู่ในทุกอณูของชีวิตเราได้อย่างไร ตั้งแต่การสั่งกาแฟด้วยเสียง ไปจนถึงการวินิจฉัยโรคเบื้องต้น หรือแม้แต่การจัดการงานเงินส่วนตัว ลองจินตนาการดูสิครับว่า สิ่งเหล่านี้จะสร้างความสะดวกสบาย และอาจจะความท้าทายให้กับเราแค่ไหนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แน่นอนครับว่าหลายอาชีพที่เราคุ้นเคยอาจถูกทดแทนด้วยระบบอัตโนมัติ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีช่องว่างใหม่ๆ เกิดขึ้นมารองรับความต้องการใหม่ๆ ด้วยเช่นกัน การใส่ใจสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์ครับ แต่เป็นความจำเป็นครับ ปัญหาโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ธุรกิจและผู้บริโภค หันมาให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยมาก่อน ลองสังเกตดูรอบๆสิครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกำลังได้รับความนิยมมากขึ้น การลงทุนในพลังงานสะอาดกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด สิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การสร้างงานใหม่ๆ ในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานหมุนเวียน การจัดการของเสียแบบยั่งยืน และธุรกิจสีเขียวต่างๆ ที่เน้นการรักษาสมดุลของโลกเราด้วย การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากร สังคมสูงวัยในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่สามารถมองข้ามได้ครับ เมื่อประชากรสูงวัยมีจำนวนมากขึ้น ความต้องการในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพ บริการสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ และเทคโนโลยีช่วยชีวิต หรืออำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย นี่คือโอกาสสำหรับผู้ที่มองเห็นช่องว่างในตลาดนี้ครับ รูปแบบการทำงานที่ยืดหยุ่น การทำงานแบบ Remote Work หรือ Hybrid Work ที่เราคุ้นเคยในช่วงโควิด สิบเก้า จะไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกชั่วคราวอีกต่อไปครับ แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีการทำงานปกติ การมีทักษะในการทำงานร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล และการบริหารจัดการเวลาด้วยตนเอง จะเป็นทักษะสำคัญที่จำเป็นสำหรับทุกคนครับ ช่วงที่ สอง เจาะลึกอาชีพดาวรุ่ง อนาคตนี้มีอะไรให้คว้า จากปัจจัยที่เรากล่าวมา อาชีพที่น่าจับตาและมีแนวโน้มสร้างรายได้ที่ดีในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการเทคโนโลยีเท่านั้นครับ แต่ยังรวมถึงสายงานอื่น ๆ ที่กำลังปรับตัวและเติบโตไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI และ DataScience ไม่ว่าจะเป็น AI Engineer Data Scientist Machine Learning Engineer หรือแม้แต่ตำแหน่งใหม่ที่มาแรง อย่าง Prompt Engineer บุคคลเหล่านี้คือผู้ที่สามารถดึงข้อมูลมาวิเคราะห์ สร้างแบบโมเดล และพัฒนาระบบ AI เพื่อช่วยให้ธุรกิจตัดสินใจได้ดีขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน นี่คือกลุ่มที่ตลาดต้องการตัวมากครับ เพราะทุกธุรกิจต้องพึ่งพาข้อมูลและ AI ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ หรือ Cybersecurity Specialist ลองนึกดูสิครับว่า ข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลทางการเงิน ข้อมูลขององค์กร ต่างก็ถูกจัดเก็บและส่งผ่านระบบออนไลน์ เมื่อทุกอย่างเชื่อมโยงกันมากขึ้น ความเสี่ยงจากการโจมตีทางไซเบอร์ก็สูงขึ้นตามไปด้วย อาชีพนี้จึงเป็นที่ต้องการอย่างมากในการปกป้องข้อมูลและระบบของเรา ให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามต่างๆ ครับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน หรือ Software and App Developer ความต้องการซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันใหม่ๆ ยังคงมีอยู่เสมอครับ ตราบใดที่มนุษย์ยังต้องการความสะดวกสบายและความบันเทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักพัฒนาที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง อย่าง เว็บ ทรี Developer ที่ทำงานเกี่ยวกับบล็อกเชน หรือ Game Developer ที่สร้างสรรค์โลกเสมือนจริงให้เราได้เข้าไปประจนภัย อาชีพเหล่านี้จะยังคงเป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานหมุนเวียน หรือ Renewable Energy Specialist ทั้งวิศวกรพลังงานแสงอาทิตย์ นักวิจัยพลังงานลม หรือผู้ติดตั้งระบบพลังงานสะอาด อาชีพเหล่านี้จะเติบโตอย่างก้าวกระโดดตามเทรนด์ Go Green ครับ ลองดูการลงทุนด้านพลังงานสะอาดทั่วโลกสิครับ มีเม็ดเงินมหาศาลไหลเข้ามาในภาคส่วนนี้ นั่นหมายถึงโอกาสทางอาชีพที่ไม่สิ้นสุด นักการตลาดดิจิทัลและผู้สร้างคอนเทนต์ Digital Marketer และ Content Creator การตลาดออนไลน์ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน เอส อี โอ เอส อี เอ็ม Social Media Marketing ที่สามารถทำให้ธุรกิจของคุณไปปรากฏอยู่บนหน้าจอของผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึง Content Creator ที่สร้างสรรค์คอนเทนต์ได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ พอดแคสต์ บทความหรือรูปภาพ ที่สามารถดึงดูดความสนใจและสร้างการมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายได้ อาชีพเหล่านี้จะยังคงเป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่อง บุคลากรทางการแพทย์และผู้ดูแลผู้สูงอายุ Healthcare and Elderly Care Professional อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วครับ ด้วยสังคมสูงวัยที่กำลังขยายตัว ความต้องการแพทย์ พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักจิตวิทยา และผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อาชีพเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุครับ ผู้ให้คำปรึกษาด้านความยั่งยืน Sustainability Consultant ธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ต่างก็ต้องการคำแนะนำในการดำเนินงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมมากขึ้น อาชีพนี้จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วยวางแผน กำหนดกลยุทธ์ และนำแนวปฏิบัติที่ยั่งยืนไปปรับใช้ในองค์กร เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ช่วงที่ สาม อนาคตคุณสร้างเองได้ พัฒนาทักษะแห่งอนาคต ฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะเริ่มมองเห็นภาพรวมของอาชีพแห่งอนาคตแล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งสำคัญกว่าการเลือกอาชีพที่เหมาะสม คือการพัฒนาทักษะแห่งอนาคตครับ ทักษะเหล่านี้เปรียบเสมือนเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณปรับตัวได้ดี ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพใด หรือไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ทักษะด้านดิจิทัล หรือ Digital Literacy นี่คือพื้นฐานสำคัญที่สุดในยุคนี้ครับ ไม่ใช่แค่การใช้คอมพิวเตอร์เป็น แต่คือความสามารถในการใช้เครื่องมือและแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่ว ตั้งแต่การประชุมออนไลน์ การใช้โปรแกรมประมวลผลข้อมูล ไปจนถึงการทำความเข้าใจเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ LifelongLearning โลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ ความรู้ที่เรามีวันนี้อาจไม่พอสำหรับพรุ่งนี้ ความกระหายที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา การเปิดรับข้อมูลที่หลากหลาย และการพัฒนาทักษะใหม่ๆ อยู่เสมอ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในระยะยาวครับ ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์วิจารณ์ หรือ critical thinking ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้น การแยกแยะข้อมูลจริงเท็จ การวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเป็นเหตุเป็นผล และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งครับ ไม่ใช่แค่การรับข้อมูลมาเฉยๆ แต่ต้องรู้จักตั้งคำถาม วิเคราะห์ และหาคำตอบด้วยตนเอง ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม หรือ creativity and innovation ถึงแม้ AI จะทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การมองหาวิธีการแก้ปัญหาที่ไม่เหมือนใคร และการคิดนอกกรอบยังคงเป็นคุณสมบัติที่ AI ไม่สามารถเลียนแบบได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือจุดแข็งของมนุษย์ที่เราควรพัฒนาครับ ทักษะการทำงานร่วมกันหรือ collaboration ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในองค์กร หรือการทำงานแบบอิสระ การทำงานเป็นทีม การสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าใจความแตกต่างหลากหลาย และการสร้างความร่วมมือที่ดี จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานทุกรูปแบบครับ ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ emotional intelligence ในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน การเข้าใจและจัดการอารมณ์ของตนเอง รวมถึงการเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การแก้ไขข้อขัดแย้ง และการทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นครับ ช่วงที่ สี่ คำถามจากผู้ฟังและบทสรุป สำหรับช่วงสุดท้ายนี้ เราจะมาตอบคำถามที่ได้รับมาจากผู้ฟังทางบ้านนะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถส่งเข้ามาได้เลยครับ สมมุติมีคำถามจากผู้ฟัง คำถามที่ หนึ่ง ผมไม่ถนัดเรื่องเทคโนโลยีเลย แต่อยากเปลี่ยนสายงานไปสู่อาชีพแห่งอนาคต จะเริ่มต้นอย่างไรดีครับ คำตอบคือ ไม่ต้องกังวลเลยครับ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปครับ สิ่งแรกคือ เปิดใจครับ ลองมองหาคอร์สเรียนออนไลน์ฟรี หรือราคาไม่แพง ที่สอนพื้นฐานด้านดิจิทัล หรือเทคโนโลยีที่คุณสนใจ ลองเข้าร่วมเวิร์กช็อปเล็ก ๆ หรือกลุ่มผู้สนใจในเรื่องเดียวกัน การเริ่มต้นจากสิ่งเล็ก ๆ จะช่วยให้คุณค่อยๆ สร้างความคุ้นเคยและมั่นใจขึ้นมาได้ครับ และที่สำคัญคือ อย่ากลัวที่จะผิดพลาดครับ คำถามที่ สอง ในเมื่อ AI เก่งขึ้นเรื่อยๆ อาชีพของมนุษย์จะไม่หายไปหมดเลยเหรอครับ คำตอบคือ เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริงอยู่ว่า AI จะเข้ามาทดแทนงานบางประเภทที่ทำซ้ำๆ หรือเป็นงาน routine แต่ในขณะเดียวกัน AI ก็จะสร้างงานใหม่ๆ ที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวของมนุษย์มากขึ้นครับ เช่น งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สูง งานที่ต้องใช้การตัดสินใจเชิงจริยธรรม งานที่ต้องใช้การมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ในระดับลึกซึ้ง หรือแม้แต่งานที่ต้องควบคุมและพัฒนา AI เอง ดังนั้น แทนที่จะกลัวว่า AI จะมาแย่งงาน เราควรคิดว่าจะทำงานร่วมกับ AI อย่างไรให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ สรุปแล้วนะครับ อาชีพทำเงิน สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้หมายถึงแค่มีรายได้สูงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูง และมีโอกาสเติบโตในระยะยาวด้วยครับ การเตรียมตัวและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในโลกอนาคต
อย่าลืมว่าเทคโนโลยีเป็นเพียงเครื่องมือครับ ทักษะและความสามารถของตัวเราเองต่างหากที่จะทำให้เราเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับสำหรับรายการจุดประกายความคิด ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ